แล้วโอ้นินจา skill 2ต้นไม้ไม่โดนครับเรียบร้อยตายเก็บไปหนึ่งโอ้หอยมดพอดีครับ ตอนจังหวะนี้เรามีของนำอ่ะ สเกลโซมหอยไปเก็บไปหนึ่งครับ ตอนนี้เหมือนจะ reset แล้วนะครับ ตอนนี้นินจาซื้อเกิดมาครับเก็บไปหนึ่ง แล้วนินจาโดนเสก แล้วเก็บไปสองครับ โอ้ได้ฆาตกรต่อเนื่องแล้วหอยพุ่งมาครับพร้อมกับเดโว แล้วจังหวะนี้ แล้วก็เก็บ3เก็บ4ครับ จังหวะนี้จินเน็กเกิดครับ บวกกับเดโวซื้อเกิดครับ ดูดิจะเป็นยังไง จินเน็กมาครับแล้วก็โดนบ้านไป แล้วก็โอ้โหเกือบได้ครับเกือบได้ แล้วก็เก็บ5ไปแบบค่ารับเผาผลาญแบบงงๆ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ครับ หอยพุ่งมา แล้วทีมนี้เข้าป้อมครับเหลือเลเพจตัวเดียว เลเพจตัวเดียวตอนนี้ แล้วก็โดนไปครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับหอยพุ่งครับแล้วเข้ากันหมดเลย เพื่อไปเอาสเกลนะครับตอนนี้ แล้วสเกลก็แตกไปครับแล้วที่เหลือเป็นไง4ตัว
制圧だよ。ダブルタップ。
<laughs> จังหวะพาทีมตายครับเกมนี้ 4-5 ครับ